สวัสดีครับ มาดูข่าวฝั่ง Sony กันบ้าง เช้านี้เพิ่งได้รับ email จากทาง Sony เรื่องการยกเลิกโปรแกรม PlayStation Star ว่าโปรแกรมเตรียมจะปิดตัวสะสมแต้มลงภายในปี 2026 นี้ แต่อาจจะมีช่องทางมาใหม่ในอนาคตแทน PlayStation Stars ได้เปิดตัวในปี 2022 ซึ่งเป็นโปรแกรมสะสมคะแนน พูดอีกนัยหนึ่งคือ Loyalty โปรแกรมนั่นเอง เอาไว้ดึงดูดลูกค้าให้ใช้บริการของ Sony ต่อไปเรื่อยๆ พอคะแนนถึงจุดจุดหนึ่งก็สามารถแลกรับของรางวัลในโปรแกรมได้ ซึ่งไทม์ไลน์การเปลี่ยนแปลงของ PlayStation Star จะมีดังต่อไปนี้ ปิดระบบสมัครสมาชิก PlayStation Star ทำให้ไม่สามารถสมัครสมาชิกใหม่ได้แล้วนับตั้งแต่วันนี้ หากยกเลิกการเป็นสมาชิกจะไม่สามารถกลับเข้ามาร่วมโปรแกรมได้อีก แล้วแต้มก็จะหายไปด้วย สมาชิกปัจจุบันยังสามารถสะสมแต้ม Digital Collectibles และเพิ่มเลเวลได้จนถึง 5 ทุ่มวันที่ 23 กรกฎาคมปีนี้ ตามเวลาประเทศไทยนะ หลังจากนั้นจะไม่มีแคมเปญใหม่มาอีกแล้ว โปรแกรมนี้จะปิดตัวลงในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2026 สมาชิกที่มีแต้มอยู่จะยังสามารถใช้แต้มได้ตราบเท่าที่แต้มยังไม่หมดอายุ ซึ่งทาง Sony เองก็ได้กล่าวขอบคุณผู้เล่นทุกคนที่ให้การสนับสนุนโปรแกรมนี้มาโดยตลอด 3 ปี ก็น่าเสียดายเหมือนกันสำหรับ PlayStation Star โปรแกรมดีๆแบบนี้ Sony ดันยกเลิกซะได้ สนับสนุนคอนเทนต์โดย SNP Market รับซื้อขายกล้องเลนส์สินค้าไอทีมือสอง Mac คุยง่าย ให้ราคาสูง เข้า Facebook กดค้นหา SNP Market ได้เลย